สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาหากินหมักพีป่วนเนาะก็สิมากินหมักพีป่วนก็สิมากินข้าวห้องทองก่อนว่าท่านได้กินข้าวอยู่พี่น้อง จี่หนังควายพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว หาหัวแขวบ่ยิงกันว่า มันแข็งๆ ถ้ากินพวมห่อนกับแข็งพอแล้วแต่ว่ามันอาจจะเหนียวๆหน่อยจังหน่อย ถ้ามันเย็นแล้วแห้งแห้งแข็งแห้งเหนียวค่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมากินอันนี้ พี่ป่วนเพิ่ม กับแจ่วพงพี่น้อง เฮ้ย คนน้อยแอดแอดแอดอ่ะ อย่างไรเลย มันเหนียวพี่น้อง มันเริ่มเย็นเริ่มเหนียวค่ะมันเหนียวค่ะ คือจ้าแล้วอ่ะ คือจ้าลังกล้อง มันยืนเบิ่งอยู่เพราะใช่ เจ้าฝรั่ง กินเมื่อไรพี่น้องจักเล็กยังไงห้องท้อง ใส่แกงขี้เล็ก เนาะน้องท้อง มีลมอ้วยอ้วยคือยำเสือขาวเพราะบางคนไกลเกี่ยวเด้อ อยากเห็นบ่ เบิ่ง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  อยากสบายดีจ้า อ่ะสบายดีจ้าป้าลุง สบายดีจ้า ยิ้มสบายดีจ้าโอ้กระตุกความจงพริกเหี่ย ผู้ว่าใช้ผู้สบายดีจ้าป้าลุงก่อนวะสบายดีจ้าใหม่งามๆสบายดีจ้า
ไปใกล้โพด
ไก่ลีเห็นหัวเม่งเฮ้ย เห็นหัวเม่งแล้วใกล้โพด
จ้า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 
อยากมากวนเมื่อกี้พ่ออุ้มอยู่ตารางพูเอาขึ้นมาแล้วก็มากวนข่อย
นอนนอนนอน
เข้าเที่ยงค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
นอนไปไฟนี่ นะ
บ่ายห้ามมา
เออเออ โอนชีชาโอนชีชา
กินเบิดนิ้วนี่ก็
ชา โอน
นี่อิ่มก่อนหมกพี่พวน แบบนางงัวก็มีพี่น้องแต่นางงัวนะมันเฉ่นน้อยๆบางๆต้องทอดใหม่ๆแล้วก็กำลังร้อนๆอยู่กินรสเนาะ
เด้อ
นางควายมันเฉ่นใหญ่เฉ่นนาจี้เอาพี่น้อง
ไปก่อนไหมนางครับมันก็ดีค่ะ
จี้แล้วก็มาทุบ อย่าแล้วพี่น้องกินข้าว
อย่าบอกนะว่าสิเวียนหัว
บ่เคยนอนเนาะ ไปไทยบ่เคยนอนอู่นอนอู่เวียนหัวหรอก ไม่ชุกก็ไม่
นอนลูกนอน
น้ำก่อน
นอนลงนอนอ่อนช้าไว้
ดูน้ำ ไปที่กี่อิ่มก่อนหวังที่พูดนี่ มันกินต่อเนื่องกันโพด มันสมนะพี่น้องต้องจ้ำเจียวพง หมักดิบก็กินได้กินกับแจ่วพริกเกลือแต่ว่า หมักดิบมันจะกินแห้งกว่ากินแบบ กินออกคิ้วๆกว่า
ล้มได้ลูก
แต่ว่าสีเผ็ดว่าจะว่าสีใส่พริกน้อยหนึ่งเพราะว่ามีแต่ตอนหมกพริก
โอ้ลูก
จิ้มเกลือแล้วล่ะก็แซ่บ กี่จะเห็ดจัง อยากเกลือปลาลายนะคะ เพิ่นเกลือแล้วเพิ่นกำใส่กำใส่เด้
เจ็บลูกหล่ะบ่โอ้ย โอ้ยทุกมือน่ะก็เลือดปากแตก เบิ้งมันยังออกเต็มปาก
เชื่อเพิ่นก็ย่างไปย่างมาล้มพอใช่
ที่ชกเด้ง
โอ้ย พริกลายโพด
กินน้องปะ
ถ้าหน่วยชุกแดงๆแห้งอาจสิ คล้ายหนึ่งสิบ่เปรี้ยวปานใดแต่อันนี้ยังบ่สุกคักเด้ แต่บางต้นก็ออกหวานๆต้นๆนี่เปรี้ยวๆ น้องแพรวกับพ่อมิวกี้ไปเอา อยู่นี่แหละพี่น้องบ้านเขานี่แหละ ใกล้ๆตามกลางบ้านเนี่ยบริกกับบ่ฮู้หรอกเห็นก็จะว่าวก็จะไปเอา ก็เลยฮู้อยู่แคมหัว แคมหัวแถวกลางบ้าน มันมีอยู่ สองสามต้น เด็กน้อยไปขึ้นไปเลยเนาะ ถ้าบ่กลืนมันก็ซ้ำบ่ได้กินนะพี่น้องก็ต้องกลืนเนาะ ผู้ใดกินก็ต้องกลืน แต่ว่าหมากสุกมันเด้อแซ่บมันบ่สมแฮง หมากสุกมันนี่
ลูกก็ไปนอนไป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 
มันกกมันสูงสูงมันลามขึ้นกกไม้ ปีนขึ้นไปแล้วก็เอาไม้ซอยอีกทีหนึ่ง กว่าสิได้แต่ละอันมันเป็นเรื่องง่ายนะพี่น้อง ให้แล้วก็หัวเพียงหน้า ให้แล้วก็หัวแห่แห่ กับอันนั้นหมากนะก็หมากกินนะ หมากเสาวรส ผ่าออกมาแล้วก็ขูดเม็ดมันออกมา ใส่น้ำปลาเป็นนัว น้ำตาล พริกป่น สดกินโอ้โคตรหมักเลยนะพี่น้อย ให้มันบ่มี
บ่มีหยังลูกบ่มีกระเป๋ากระเป๋า
แถวบ้านเขามันบ่มี อยู่ตลาดก็บ่เห็น
บ่ผูกบ่มีหยัง
ตลาดก็บ่เห็นบ่ค่อยเห็นเขาขาย
ไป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 กินนมนอนบ่ลูกไปนอนก่อนไปบ้านไป
ถ้าเห็นยังที่ซื้อกินเลยหมักเสาวรสนะ
ปกตินอนเถิงนอนกับพ่อตื่นไว้
บ้านพังลาวเอิ้นหมักนอดหมักนอด กินคักอีหลีพี่น้องเอ้ย กินอีกก่อนจักหมาก หมากดิบก็มีนะพี่น้อง หมากดิบ หมากดิบนวลมันสิบ่หลาย ส่วนมากมีแต่เม็ดกับอัน เปลือกมัน ตำเกลือกินก็แซ่บคือกัน เผ็ด หมากดิบนี่ เม็ดมันนวลมันยังบ่สุกเลยมันก็เลยแข็งๆ ก็สิคายเม็ดมันทิ่มน้ำ ก็มีแต่เปลือกมันพี่น้องอะ ตัวแสบขี้ชบ กินอีกหมากหนึ่งก่อนพี่น้อง ทำห้างหมูไผ่ห้าง ไปแลกเอาพวกคันพวกอันเครื่องยางนะพี่น้องนานๆทีเขาเข้ามาเนาะเขาไม่ได้เข้ามาดูนานๆทีจังเห็น เห็นบ่เกินปีละเถื่อสองเถื่อ กะโอเคนะพี่น้องเพชรล่ะ ก็ใส่บักพริกลายโพด กินบ่กินถ้ารวมๆแล้วบ่ฮอดพวนซ้ำ อิ่มแล้วพี่น้องเพราะว่ากินข้าวไปนำเนาะถ้าเกิดว่าเฮากินข้าวแต่เฮิงเฮามากินน่าจะกินได้หลายกว่านี้พ่อๆคลิปหน้าเด้อพี่น้องพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ เป็นกำลังใจให้เสมอเนาะที่ติดตามรับชมแหละพ่อๆคลิปหน้าพี่น้องสบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง